ลักแดนนี่ ลักแดนนี่ ยาวไปฮอดลักแดนนั่น ยาวไปฮอด สีแดงพุ่น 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 แถวพุ่น
ลักแดนนั่น ไปฮอดเสาพุ่นลงไปพุ่น
มีทางเข้ามา เสานี่ นี่ นี่ เอาแม่ อันนี้ อันนี้แม่นบ่นี่แม่ แม่ แม่นบ่นี่ แม่นเบิดเลยแม่นบ่
เนี่ยว่าไปหา
ฮะ
ไปหาเขาอะไรนะ
นี่บ่ อ๋อ
กันนะเพื่อนน่ะ
ตั้งแต่เสา
นี่เขา
นี่
ข้างกันละ
ยาวไปฮอด ฮอดพี่เลย
ลูกไปหอดหัวหอดกล้วยไปเห็นมั้ย
แล้วก็ยาวไปพู้น ยาวไปพู้น ฮอดงัวฮอดควายพู้นน่ะ เก้าไร่บ่นี่ เออ เก้าไร่ เออ งามอยู่เดะนี่ ที่งาม ที่งาม นี่ใจกลางหนองพิสูรนี่นี่ นี่บ้านหนองพิสูรนี่นี่แม่ นี่บ้านหนองพิสูรนี่นี่ เออ
ที่ง่ายตรงไหน
นี่นี่ก็ว่ามันอยู่ทางนี้ล่ะ นี่คัน หรือว่ามันนี่สิไปทางนี้ล่ะแม่ นี่สิสอดไปทางเพียเลยว่า เออนี่งามเว้ย ติดทางพร้อม เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดเดะนี่ สวยเลยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้แม่ โอ้
ส่วนฮอดต้นน่ะฮอดต้นยังหอด ว่า
เออฮอดต้นนั้นพู้นน่ะของควายตัวเดียวแม่นบ่
แดงไว้พุ่นละ
เออ
แล้วผู้เดียว
อืม ไปหนองสวรรค์ต่อ
น้องสวรรค์